โอ้ แล้วนะมอง
บ่รู้เลย
ได้ยินคงได้ยินข่าวหรือบ่ โอ้ย ได้ยินว่าวันที่ 31 เนี่ย
เดี๋ยว คุณจะมาหาสร้างประเด็นหลาย
คิวหลุด คิวหลุด สร้างประเด็นหยัง ข้อยเบิ่งเมื่อกี้ ข้อยเห็นบอสโจเขาโพสต์ในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะ คิวหลุดวันที่ 31 ว่าซั่น คือสิบังเอิญคักแท้ คิวหลุดแหม ไอ้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงฉลองบ้านใหม่อีหล่า
ไม่หลุดหรอก
เจ้าเบิ่งแล้วบ่ เจ้าเบิ่งแล้วบ่ ข้อยเปิดเบิ่งเมื่อกี้แหม ข้อยว่า โอ้ย ถามจารย์มองกันนะว่า
วันนี้จุดงานเลยตั้งแต่ 8 โมง 7 โมงเช้าวุ่น
จะแต่งงานเลย ว่าอยู่ บ่เห็นเจ้าสายชาร์จแบตมาแหม <laughs> งานหลายแฮง
ถึงจะได้นั่งพักสักหน่อย
บ่ เออ ก็เบิ่งลูกสาวที่มันเซาเมื่อยเซาหยังตั๋ว เออ เนี่ย 6 โมงนี่นั่งพักนี่ก็นั่งเบิ่งไปนำตั๋วเนาะ ข้อยว่าอยู่ หัวหน้ามองไปไสวะ แต่งงานหลายบ่มื้อนี้
น้ำรั่ว น้ำรั่วอย่างเดียวเลย
เบิ่งนี่ ข้อยเอาข่าวมาบอกนี่ โอ้ย 31 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขึ้นบ้านใหม่อีหล่านี่ เจ้าเห็นแล้วบ่ เจ้าเบิ่งเจ้าสิหายเมื่อยเลย ข้อยอุตส่าห์เรียกมาบอกเจ้า ข้อยนั่งเบิ่งเมื่อกี้ ข้อยขี่อยู่ ข้อยยังขนคิ้วเลยแหม เขาความลงเมื่อกี้ บ่กี่นาทีอะ บ่เชื่อเจ้าเบิ่งข้อยโลด ข้อยสิบ่ได้ตั๋วเจ้าดอก มันบังเอิญเกินไปวะหรือเปล่า บอสโจคิวหลุดว่าซั่น บอสโจว่า
วางแผน
โอ้ ไอ้นี่วะ เด็กแว้น เด็กแว้นเนี่ย จะเบิ่งสิได้ค่าเกียรตินี่ครับ
สายแว้นเหรอ
บอสโจเราไปป่วนมื้อนี้ สายแว้น สายแว้น โอ้ย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็เบิ่งตั๋ว เบิ่งแล้วมันก็หายเมื่อยแต่ละคนเนาะ
เดี๋ยวมันไม่เหนื่อยหรอก
โอ้ย ข้อยว่าอยู่มื้อนี้จารย์มองมาใส่ว่าแท้งานหลาย มาอย่างไรบ่พอ มาจอบอยู่บ่พอเดียว
พอลงมาสักปุ๊บ เอาละ น้ำรั่ว
น้ำรั่ว น้ำรั่ว
อยู่กันสามคนแบ่งกันไปคนละงาน สองงานแบ่งกันไป โอ้โห
เออ นี่เบิ่งคลิปนี้ก็คลายเครียดแล้ว เซาเมื่อยแล้วล่ะเนี่ย
หน่อยนึง หน่อยนึง
รถพญายนนท์ ดีขาบ่ตะหลุดเอถนน แต่ว่าเขาว่าคันหน่อยมันแห้งเลยคัน
เอ้า นี่ก็เบิ่งกันเลย
เบิ่งเด้อ นี่เบิ่งลูกสาว
เครื่องตัดหญ้าเนาะ
เออ โอ้ย เป็นจังได๋ มีความคิดจังได๋ วันที่ 31 นะ คิวสาวน้อยหลุดนะ
เขาวาง
หลุดแล้ว เขาวางไว้แล้วบ่เนาะ แม่นบ่ แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากนะ มันสิบังเอิญแท้ แม่นบ่จะว่า เอ้า
เขาก็ต้อง
มันเป็นไปไม่ได้เนาะ สาวน้อยสิแบบคิวหลุดวันที่ 31 แม่นบ่ โอ้ย พ่อใหญ่โจยเราคิดไว้แล้ว
2 ปี 2 ปีทำเลย
วางแผนไว้แล้ว มาเซอร์ไพรส์เอฟซีมั้งแม่นเนาะ จะมาเอาแม่นเนาะ คันเจ้าวิเคราะห์นี่ มัน 31 มันงานปีใหม่ มันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ โอ้ยพ่อใหญ่โจนี่มัน
ไม่คือปีงานปีใหม่อ่ะส่วนมากอ่ะเขาจะไปไอ้เขาเรียกอะไรออนไลน์ที่ไปจัดชอบไปจัดแถวบ้านบัตโจอ่ะ บัตรออนไลน์แล้วก็ตั้งเวทีนั่นน่ะ
แต่ว่าไอ้บอโจ
ที่วัดน่ะที่วัดน่ะวัดอะไรที่ข้างแกอะเขาขยับ
<coughs> เอาที่แกเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังให้บ่
เออนั่นแหละวัดน่ะส่วนมากที่ไปอยู่นั่นแหละเวลานั้นแหละแต่ขยับคนไม่มา
เขาว่าเอ้าเขาว่าเขาเห็นเขาว่าเอ้าบอโจคิวหลุด31ตรงกับวันขึ้นบ้านใหม่อีหลานคือสิบังเอิญแท
แกก็จัดให้ลูกสาวแก
้ จัดการให้ลูกสาวเซอร์ไพรส์
เออ
FC อะเขาว่าเนาะแม่นบ่โอ้ย่
เออ เออ แม ลูกสาวทั้งคน
เออ
ทำเงินรายได้เป็น20-30 ล้าน เออพันเป็นพันล้าน
โอ้ยขออ่านเบิ่งเอ้าคิวหลุดกำนันเอกว่าซั่นเพิ่นว่ากำนันเอกจัดอีกโว้ยคนนี้มันก็บังเอิญเด้
มันยังไม่ถึงอาจจะไม่ ว้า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 
ล่อเป้าไว้แล้วแม่นบ่
ก็เป้าเอาแม่
เอาไปฉลองให้ FC แม่นบ่ล่ะ
ลูกสาวทำเงินให้มันก็ต้อง จัดให้ลูกสาวดิ
ฉลองยามมื้อแลงพอดี ยามมื้อเช้าเขาก็ขึ้นบ้านใหม่เนาะแม่นบ่บ้านเฮาเขาขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ก็ขึ้นใหม่ก็ใช่ไง ก็ใช่
ยามมื้อเช้าเนาะแต่เช้าแม่นบ่ล่ะ
ก็เดินวนบ้านกันตอนเช้า
<coughs> ตอนเช้าแม่นบ่เฮ็ดหยังเช้าๆแม่นบ่
ตอนคืนกลางคืน 31
กลางคืนก็ฉลอง31
เออ
โอ้ยลงล็อกพอดีเนาะ
ไม่ 31อ่ะคือส่งท้ายด้วยปีเก่าด้วยคอนเสิร์ต คืออย่างน้อยอ่ะมันก็จัดงานก่อนปึ๊บตื่นเช้ามา FC จะกลับบ้าน
ปีใหม่พอดี
บู ไม่อย่างน้อยอ้าวถามหน่อยเถอะ ถ้าเราไปจัดงานทีหลังขึ้นบ้านใหม่ มันก็ต่างคน
เผลอๆนี่มีใครออกผมได้ถ่ายทำเนาะแม่นบ่ประสบความสำเร็จของน้องแม่นบ่บ่ธรรมดาเด้พ่อโจเราคิดไว้เบิดแล้วแม่นบ่
ถ่าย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 
คนบ้านนั้นสิมหาศาลแม่นบ่ช่วงปีใหม่พอดีเนาะแม่นบ่
ถ้าหนังถ้าเขาฉายหนังมาแล้วอะมันก็ต้องเรื่อยเปื่อยเขาก็ต้อง
เปิดกองถ่ายพร้อมพอดีเนาะ
ของถ่ายด้วยอะไรด้วยแห่ขึ้นบ้านใหม่
เอามาบันก็สิเป็นเรื่องราวแม่นบ่
เออ
ก่อนหน้านี้จำบ้านมาประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
โอ้ยข่อยเห็นข่อยฝากมาบอกจันมองนี่แล้ว
อ๋อ
<laughs> โอ้นี่เบิ่งหยังเบิ่งคลิป มาเด็กแว่นครับนี่นะครับเด็กแว่นเขาไปเบิ่งไหนครับ
เขาก็ลงทุนกันมั้ง
คนก็เบิ่งหัวโนหัวมันปานนี้นนดีบ่ลงทาง
ดูแล้ว
<laughs> รถกับคนบ่สมกันเว้ย นี่ครับพนามองแล้วงานหลายครับช่วงนี้บ่ได้ลงมา 4-5 มื้อแล้วครับคลิป <laughs> มาบ่พอแล้วเคลียร์แล้วนี่งานละหลาย เหงื่อหัวออกมาบๆแล้วงานหลายครับมาบ่พอตัวเลย ตั้งแต่ดังมานี่บ่ค่อยพอแล้วปานใดช่วงนี้งานละหลาย <laughs> วันนี้ก็เลยมาอัปเดตใน FC เบิ่งพอดีไปเปิดเบิ่งพ่อ ไอ้บอสโจแล้วโพสสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงมันต้องคู่อีก31ธันวาเนี่ยโอ้ยก็เลยว่ามันก็สิบังเอิญแท้ <laughs> แปลว่าเขาล็อกเป้าไว้แล้วนะผมว่าในความคิดผมเนี่ย
วัน ไม่วันนี้มันที่ไหนหยุดพัก
นี่ล่ะวังคำนี่
ไม่พูดถึงอ่ะ
มันนี่บ่คลิปนี่บ่
เมื่อแล้ววันค้ำอยู่แต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะงานแสดงที่ไหน
เด่นอยู่โพสีอยู่ศรีสะเกษ
อืมดูแสดงงาน
อยู่ข้างบ้านข่อยนะห่างจากบ้านข่อยประมาณ10โล
อืม อันนี้จากนี้ถ้าห่างกันเท่าไหร่
แม่นข่อยอยู่บึงบูรเด้
อืม มันก็นั่นมาเดินเลย
ไอ้นี่ ตัวนี้ก็ห่างจากอยู่ประมาณ40โลออกจากศรีเกษไปนะ
อืม มันก็รอช่วงเกี่ยวข้าวรถ FC มาจอด
แม่นอยู่บ้านอีเซ่อยู่บ้านอีเซ่ว่าบ้านหมอลำก็สิตั้งข้างหน้านี่เด้ แม่นบ่ล่ะมื้อสองปีใหม่แม่นบ่ล่ะ
ดู มันต้องคือต้องอย่างน้อยก็ต้อง
โอ้ แม่นแม่นอยู่ข้างหน้า
เช่า
คนมากางตรงกางเต็นท์เฮ้ยบอสโจเราคิดว่าคัก คิวหลุดว่าซั่นกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์จัด
ก็ว่าวันนี้ก็เจนี่เหมียเขาไอ้นะ
นะ
ไอ้บัตรออนไลน์เนี่ย
เบิ่งแล้วบ่แม่นแล้ว แต่ว่าโอ้ยฝากไปบอกหัวหน้ามองก่อนนะคือสิดีใจว่าซั่นโอ้ยมาพ้อเมื่อยๆเบิ่งคลิปก็สิหายมีแฮงแล้วเนาะพอได้หัวได้ม่วนนี่แหล้ว <laughs> นี่ครับมื้อนี้งานหลายและงานหลายครับ 4-5 มื้อนี้เลยบ่ค่อยได้ถ่ายลงครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับบอสโจเรามาถ่ายทำ พอดีเห็นเราโพสต์หว่างบ่กี่นาทีที่แล้วครับ ว่าสาวน้อยแสดงอยู่บ้านอีหล่าครับ ปีใหม่เตรียมเคาน์ดาวน์ ผมว่าโอ้มันคือบังเอิญนี่ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ว่าซั่นเขาว่าขนคิงลุกขนคิงลุก ห้วยก็แม่นอยู่แล้วเนาะ31เนาะแม่นบ่ล่ะตอนแรกว่าบ่มีหมอลำเนาะว่ามันมีแต่รถแห่แม่นบ่
ออกลงติ๊กต็อกทำติ๊กต็อก
<laughs> ติ๊กต็อกคนเบิ่งเป็นล้านบ่ติ
แม่ติ๊กต็อกทำลูก ลูกสาวทำน้ำ
นี่ครับ
น้ำบุตรน้ำเบี้ยว
หน้ามองว่านั่งเบิ่งครับว่าโน่หัวม่วนครับพอดีเฮ็ดงานครับ นี่ครับพักช่วงนี้งานหลายครับบ่ค่อยได้ถ่าย บ่ค่อยมีเวลาครับ เบิ่งงานแล้วก็นี่ครับมาเบิ่งผ่อนคลายคลายเครียด
มีสามสาว สามสาวที่สเกิร์ต
มาคลายเครียดกันไม่หน่อย อุ๋งอิ๋ง JB
ดูนะติ๊กต็อกลงติ๊กต็อก
เออลงติ๊กต็อกเพิ่นตัดเอาเลยค่ะโดดลง โดดลงทุ่งนา
เออ ต้องทำ
เออเราเฮ็ดคอนเทนต์ได้เด้คนเบิ่งเป็นล้านๆบ่เด้ สุดยอดเด้ความคิดสุดยอดคัก โอ้ยเนาะ
ลูกสาวก็ให้ความร่วมมือ
เออ ช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ศรีสะเกษครับ อยู่บ้านอีเซ่ โพธิ์ศรีสุวรรณ ใกล้ๆบ้านผมอะครับ ผมอยู่บึงบูรครับ ห่างจากบ้านอีเซ่ประมาณ 5 โล
โอ้ ผมก็อยู่ใกล้แถวนั้นเหมือนกัน
น่ะ
เออ ชุมพวง
<laughs> เจ้าอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่คำมอด
เออ ชุมพวงโคราช
นี่ครับ แล้วข่าวๆมาบอกนะครับ วันที่ 31 ครับ สาวน้อยเต็มวงครับ ฉลองยิ่งใหญ่ครับ งานขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวบอสโจ บ่ธรรมดาครับ บอสโจถือว่าเซอร์ไพรส์ครับ กำนันเอกจะเป็นคนจัดการครับ ยามมื้อเช้ามีรถแห่ ยามมื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับรองคนหมื่น หมื่นเต็มมายาครับ ช่วงปีใหม่พร้อม คนกลับเทศกาลพร้อมครับ รับรองงานนี้ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ ไปเด้อครับ ถ้าผู้ใดว่างๆก็ไปเล่นบ้านไอ้บ่าวพันธุ์เนี่ยเด้อ อยู่บึงบูรน่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
อยู่ติดรัตนบุรีครับ
เขาเรียกอะไร ขึ้นศาล ไอ้ขึ้นศาลพระภูมิ
อ๋อ
ถูกกันระตึมเลย
เออ ศาลเขาก็ตอกไม้มงคลแล้ว หลวงปู่มาตอกให้เรียบร้อยไปแล้ว
หวยลาวออกด้วย
เออ ได้ยินเสี่ยนนท์ถืก ได้มาลัยไปเป็นหมื่นหมดเด้
เป็นหมื่นยกให้
1441 อะ
ให้อุ๋งอิ๋ง
เค้กวันเกิดเสี่ยนนท์ข่อยเบิ่งอยู่เนี่ย ยกให้อุ๋งอิ๋งเลยหมื่นหนึ่งเลยแม่นบ่ สุดยอดครับ นี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจคนทำงานนะครับ นี่ทำงานมาเมื่อยๆก็ได้เบิ่งนี่ครับ FC ครับ FC ตัวยงครับ นี่ครับ หัวหน้ามองครับ FC ตัวยง นี่ครับ บ่หยัง <laughs> เราถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียวเลยบอสโจ บ่หยังได้เรา เออบางทีเราคอนเทนต์เรา <laughs> เออ บ่น่าเชื่อเนาะครับ เศรษฐีตลก เออ บางทีเราเล่นกันปานนี้หน่อยเลย พอลูก <laughs> เออ เอาครับ
ลูกสาวก็ให้ความร่วมมือ
เออ ลูกสาวก็ไปนำเขา เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกันครับ คลิปหน้านะครับ วันที่ 31 ครับ ยิ่งใหญ่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่อีหล่าครับ ฝากเป็นกำลังใจและเชียร์จาก FC ตัวยงครับ ขอบคุณครับ